สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงช่างและป้าแปลงผักทุกคนนะคะ เป็นไงล่ะคะ ผลสุดท้ายอีนอก็ออกมานะคะ ออกมา แต่ตอนนี้ออกมาเล่นอะไร โนตม โนตม ใช่ไหม ออกมาเล่นโนตม บังเอิญลุงช่างเนี่ย เขาอาจจะแค้นแทนเมียเขาบ้างก็ได้ ไปด่าเมียเขาไปว่าเมียเขาสารพัดน่ะ แปลกไม่ผิดค่ะ เพราะว่าลุงช่างเขาเป็นผู้ชายไงคะ FC ลุงช่างเป็นผู้ชาย พอเสร็จแล้วก็หาว่าเขาปากไม่ดีมาลุม ก็สมควรไหมล่ะ เอาตรงๆนะ สมควรไหม พวกมึงอ่ะไปลุมเล่นเขาขนาดนั้นน่ะ เล่นป้าแปลงผักอ่ะขนาดนั้นน่ะ เขาตอบแค่คำเดียวเนี่ย เจ็บปวดกันทั้งคณะเลยอ่ะ เป็นไงล่ะ ถามจริง พวกมึงนี่ทำอะไรกันไม่ผิดเลย เนาะ ป้าแปลงผักกับลุงช่างทำอะไรผิดหมดเลย จริงไหม มันไม่มีใครเอาร่างกายมาบูลลี่หรอก พูดตรงๆ แต่ความผิดของตัวเองหัดไปดูบ้างสิ ว่าตัวของมึงก็ผิดเหมือนกัน ประจานเขาทุกอย่าง ทุกเรื่อง เล่นงานเขาทุกเรื่อง ด่าเขา ด่าป้าแปลงผัก ป้าแปลงผักไม่เคยไปสดนี่เลย ไม่เคยไปด่ามึง ไม่เคยว่ามึงเลย เล่นเข้ามาทุกดอก เขาตอกกลับแค่โนตมนี่โอ้โห ติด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 ขึ้นมาเลย เป็นไง รู้สึกถึงความเจ็บปวดหรือยัง ที่มึงไปทำกับป้าแปลงผักอะรู้สึกบ้างไหม กูถามหน่อยสิ เพียงแค่ลุงช่างเป็นคนดัง ลุงช่างเป็นผู้ชาย ก็เลยออกมายำออกมากระทืบเขา ถ้ามึงบอกว่าลุงช่างขอโทษ มึงก็เอาหลักฐานมาสิ ถ้ามึงบอกขอโทษ มึงก็ยังไปเหยียบเขาอีกเหรอ มึงก็ยังไปลุมเขาอีกเหรอ กูถามจริง จริงเหรอ หรือว่าเอาลุงช่างมาแบล็กเมล กูถามจริงๆ บอกว่าลุงช่างขอโทษ ในสิ่งที่เขาทำ มาขอโทษหลังบ้าน มึงก็เอาไลน์มาเปิดสิ ไหนๆมึงก็อยากจะเปิดเขาหมดแล้วนี่ เปิดให้รู้เห็นแจ่มแจ้งเลย ไม่ใช่ไปกระแนะกระแหนเมียเขา เมียเขาก็คือเมียเขา นะอีนอ นะ เมียเขาก็ออกมาปกป้องผัวก็ถูกแล้วไง เขาก็ไม่ได้ไปเหยียดหยามมึงนี่ เขารักเมียเขา ถึงลุงช่างจะพูดยังไงเขาก็รักเมียเขาอะแต่ป้าเขาก็ไม่ได้ไปด่ามึงไปด่าโคตรเง่ามึงนี่ ทำไมมึงต้องแค้นขนาดนั้นน่ะ ที่มึงไปเล่นไปเหยียบเขาอะกี่วันน่ะมึงเล่นเหยียบป้าแปลงผักอะเขายังไม่เอาโทษมึงเลยแม้แต่คำเดียวมึงอะต้องไปขอโทษเขาด้วย กูจะบอกให้ ถ้าเอามาเปรียบเทียบกันน่ะ ป้าแปลงผักน่ะโดนหมาหมู่กัดเยอะแยะไปหมดอีเหี้ย ไม่เห็นจะมีใครมาพูดมีใครมาสนใจเลย พอลุงช่างบอกโนตมหน่อยแม่งลุมกัดค่ะกัดคนเดียวไม่พอนะคะมากัดป้าแปลงผักด้วย คือป้าแปลงผักต้องผิดด้วยในหยุดจุดนั้นโดยที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรใครไม่ได้ไปด่าใครด้วยซ้ำ มึงอย่าลากเขาไป มันไม่ใช่ว่าใครจะเข้าใกล้ผัวตัวเองไม่ได้หรอกผัวเขาไม่ได้หรอกมันไม่มีหรอกถ้าในเมื่อสันดานของพวกมึงไม่แสดงกิริยาพฤติกรรมที่ทำให้เขารู้ว่ารู้สึกไม่ไว้ใจพวกมึงอ่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ไหมผู้หญิงนะเว้ย นะผู้หญิงนะเว้ยไอ้นั่นก็ผัวเขา วุ่นวายเสือกในเรื่องของครอบครัวเขาเสือกในเรื่องของชีวิตของเขา พอลุงช่างบอกโนต้มหน่อยโอเค บอกมึงบอกว่าลุงช่างมีการเข้าไปขอโทษในไลน์มึงก็เอามาโชว์ เอามาบอกเอามาพูดเอามาโชว์เอามาทุกอย่างเลยถ้ามึงคิดว่ามีหลักฐานก็เอาออกมา คนบางทีเขาทำผิดเขาก็ยอมรับผิดในสิ่งที่เขาทำผิดในสิ่งที่เขาพูดผิดเขาก็ยอมรับมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกถ้าพูดถึงอะนะ ตามความเป็นจริงอะ แต่พวกมึงอะลุมเล่นเขาไม่เลิก ทีพวกมึงทำผิดกันล่ะ ถามจริง ไปนั่งด่าเมียเขาไปนั่งว่าเมียเขา ยิ่งอีขมนี่ตัวดีเลยอีเหี้ยเนี่ยอีนี่ก็ร้าย พวกมึงมันร้ายพอๆกันอีพวกงูเห่าทั้งหลาย ใครที่เข้าข้างทางมึงมันก็เหี้ยพอๆกันนั่นแหละกูบอกไว้ก่อน นะมันไม่ใช่คนของลุงช่างกับป้าแปลงผัก ไม่จำเป็นหรอกที่ว่าจะให้มาเข้าข้างลุงช่างกับป้าแปลงผักในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะ แต่ไม่จำเป็นต้องขึ้นมาสวนเขาไม่จำเป็นต้องขึ้นมาว่าเขาหรอกเอาพูดตามความจริง เวลาโดนตอกกลับแม่งดิ้นพลาดพลาดพลาดแต่เวลาไปด่าเมียเขาเนี่ยโอ้โห แตกสั่นลิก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 เลยด่าเมียเขาอะ ไปว่าเมียเขาสารพัดสารเพ ป้าแปลงผักก็ทนนะที่พวกมึงไปนั่งด่านั่งว่าเขาอะทนจนออกมาต้องออกมาตอบโต้อะคิดดูนะ FC ใครกันแน่ที่น่าสงสารกว่าอีโนตมอะกูถามหน่อย กูไม่เคยสงสารมึงเลยนะกูบอกตรงเลยมึงเล่นงานป้ากูขนาดนี้อะ ป้ากูไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยมึงลากเขาอะลากเขาตั้งแต่ไอ้หน้ากระหลอยหมอยอะ มึงยังไม่เคยที่จะไปสำนึกผิดในสิ่งที่มึงทำด้วยซ้ำพวกมึงอะแต่ละตัวเนี่ย แต่ทีลุงช่างออกมาตอก แค่นี้เอง โอ้โหผิดมหันต์เลยจะฆ่ากันตายนู่นโอ้โหสารพัดสารเพเอาเขาออกมาประจาน ไม่ว่าเขาจะคุยอะไรด้วยไม่ว่าเขาจะออกมาขอโทษหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มึงเอามาแบล็กเมลเขากูไม่รู้ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ออกมายืนยันซะ ถ้ามึงบอกว่าลุงช่างมีการเข้าไปขอโทษมึงแล้วอะ สารเลวจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย เขาเรียกว่าความผิดของเจ้าของไม่มีความผิดของตัวเองไม่มีมีแต่ความผิดของคนอื่น พวกกูเนี่ยถูกเสมอ ถูกไหมคะ FC ถามว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น ไปนั่งด่าเมียเขาอะด่ามากี่วันกี่คืนแล้ว บางทีก็ด่ายันสว่าง เอาคลิปมาเปิดเอามาด่ากระแทกแดกดัน ทุกวันนี้ก็กระแดกดันเขาอยู่ เรื่องเก่าๆไม่คิดจะคิดแต่เรื่องปัจจุบัน ไอ้เรื่องที่ผ่านมาระยะเวลาเดือนกว่าๆที่เล่นงานป้าเนี่ย ป้าไม่เคยตอบโต้พอออกมาตอบโต้ปุ๊บเป็นเรื่องเป็นข่าวเป็นข่าว มึงมันก็ไม่ได้ ไอ้นี่เลยมึงก็ไม่เคยสำนึกเลยว่ามึงผิด โดนแค่นี้ เป็นไงของขึ้น ลุมถึงลุมด่าลุงช่างกันเต็มสมควรที่เขาบอกแล้วโนตมอ่ะ สมควรจริงๆแหละ และเขาก็ไม่ได้เอาใครมาพูดและเขาก็ไม่ได้พูดน่าเกลียดด้วย และสิ่งที่ป้าแปลงผักพูดมันก็ถูกไง ป้าแปลงผักเขาก็อยู่ตรงนั้นและทำไมต้องห้ามผัวเขาด้วยล่ะ ในเมื่อผัวเขาเป็นคนพูด มึงอย่าโยงสิ โยงเข้าไปหาป้าแปลงผักให้ได้นะอีนอนะมึงอ่ะ พยายามที่จะโยงเรื่องไปให้เขาจนได้อ่ะ นิสัยสันดานน่ะ คนเรานะเว้ย สิ่งที่มึงทำผิดมึงเล่นงานเขามาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ว่าอะไรมึงแม้แต่นิดเดียว พอเขาออกมาตอกมึงเท่านั้นแหละ โอ้โหเป็นเดือดเป็นร้อน พอลุงช่างบอกโนตมเป็นเดือดเป็นร้อนแล้วบอกลุงช่างรู้สำนึกผิดเลยไปขอโทษมึง เอาตรงนั้นมาดูหน่อยสิ อัดไว้ป่ะล่ะเพราะพวกมึงมันไม่พลาดอยู่แล้วเนี่ยไอการที่อัดคลิปอัดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเพราะพวกมึงมันสารเลวกันทุกตัว ชอบอัดคลิปอัดนู่นอัดนี่ แล้วก็เอาเขาไปแบล็กเมล แต่ถ้าลุงช่างเขาได้ไปขอโทษกูก็ว่าไม่ผิดหรอกถ้าขอโทษกูก็ว่าไม่ผิดหรอก แสดงว่าเขารู้สึกผิดจริงๆในสิ่งที่เขาพูด แต่มึงก็ไม่สมควรที่จะเอาเขาออกมาประจาน นี่ไงความเลวระยำของมึงนี่ไง นั่นแหละมันเป็นแบบนี้แหละ คนแบบนี้นะลุงช่าง อย่าไปอยู่ร่วมโลกกับมัน มันทำให้ลุงช่างเดือดร้อนมากี่วันแล้วเนี่ย ฮะถามจริง ก็บอกว่าอย่าไปพูดถึงมันก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกคนประเภทนี้ทั้งแก๊งมันนี่แหละ ปล่อยให้มันลงนรกไปเลย ไม่ต้องไปพูดถึงอีกต่อไปละลุงช่างเอ้ย มันมีแต่ปัญหาเห็นไหมคะ แล้วก็ลากป้าแปลงผักไปเหยียบย่ำด้วย เห็นหรือยังคะลุงช่าง แล้วมันพวกนี้มันจบมันสิ้นไหม มันไม่จบมันไม่สิ้น อีพวกเคี้ยเนี่ย อย่าไปเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือ ไอ้เกลือที่ตกต่ำเกลือที่สกปรกเนี่ย ไม่ต้องไปแลกกับมัน พิมพ์เสนน่ะมันขาวสะอาดบริสุทธิ์ อย่าไปยุ่งกับโคลนตม เพราะคนพวกนี้เนี่ย มันมีแต่เหยียบย่ำ มันมองลุงแค่เป็นจำเลย เข้าใจไหมลุง มันไม่ได้มองเห็นคุณค่าของลุงหรอก ถ้ามันไม่มองลุงเป็นจำเลยนะ มันก็คงไม่เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงพูดกับมันมาประจานขนาดนี้หรอก ทำเขาเสียหายแต่เขาพูดแค่นี้ โอ้โห เป็นเดือดเป็นร้อน ถ้าเป็นกูนะ คงจะพูดมากกว่าอีโนตมนี่อีก เพราะมึงทำร้ายเขาจนถึงทุกวันนี้เรื่องก็ยังไม่จบ จนคนอื่นเอาเขาไปเหยียบย่ำทั้งผัวทั้งเมียเขาเนี่ย ชิบหาย แต่ละเลวอะพวกมึงอะ